10 ข้อที่คุณจะต้องทำในชีวิตแต่งงานนะคะ วันนี้โอกาสดีเนาะวาเลนไทน์แล้วนะคะ มาอวยพรให้ทุกคนสุขสมหวังในความรัก แล้วก็เอา แง่คิดเนาะ10 ข้อนะคะ ในชีวิตการแต่งงานเนี่ยมาฝากพวกเราด้วยนะคะ เพื่อทำให้ความรักของพวกเราสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นเนาะ มีความรักเนี่ยบางทีจะสมบูรณ์แบบกันแค่2คนไม่ได้นะคะ <laughs> ใช่ไหมคะ มันควรจะมีอะไรที่มันเชื่อมสายสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วย แล้วก็ทำให้ชีวิตในครอบครัวของเราเนี่ยเข้มแข็งแข็งแรงขึ้นด้วย และมันมีวิธีการทั้งหมด 10 แบบนี้นะคะ แบบแรกก็คือ หลังจากที่แต่งงานแล้วเนี่ย เราต้องไม่ลืมนะคะ ที่จะไปมาหาสู่กับพ่อแม่ของเราด้วยนะคะ ซึ่งสิ่งนี้ครูเกตว่ายังไงอะในสังคมไทยอะเป็นสิ่งที่ มันยังจำเป็นมากๆนะ ไม่ใช่ว่าเราแบบ มีความสุขในชีวิตการแต่งงานแล้ว แล้วก็เราก็ทิ้งหายไปเลยนะคะ ไม่สนใจอะไรอีกเลย อันนี้ไม่ได้เนาะ มันดูใจจืดใจดำเกินไปนะ สำหรับครูเกตคิดว่าเป็นแบบนั้น ควรจะมีการติดต่อพูดคุยอะไรกันบ้างนะคะ หรือว่าถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันบ้าง หรือว่าไปมาหาสู่กันบ้างก็ได้ อย่างน้อยเขาก็คือผู้ที่ให้กำเนิดเรามา แล้วก็มีพระคุณกับเราใช่ไหมคะโอเคเนาะต่อมาข้อที่2นะคะ คู่ครองของคุณคือคนที่ต้องเป็น priority แรก อันนี้เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟัง บางคนคิดว่า เฮ้ย ไม่สนใจไม่เอาใครแล้วเหรอ ไม่ใช่นะคะ มันเป็นเรื่องของการตัดสินใจอะไรที่มันใหญ่ๆในบ้านนะคะ ในครอบครัวอย่างเงี้ย เราต้องให้คู่ครองของเราเนี่ยรับรู้ด้วย แล้วก็ตัดสินใจร่วมกันกับเรานะคะ ไม่ใช่ว่าเราตัดสินใจอยู่คนเดียวแล้วไม่ฟังอะไรเลย อันนี้ไม่ได้เนาะ มันต้องมาพูดคุยกันก่อน ก่อนที่จะ โอเค เอาตามนี้นะ ถูกไหมคะ ต้องให้อีกฝ่ายหนึ่งเขา รู้สึกว่า เฮ้ย มันคุยกันแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย เลยเอาตามนี้กัน แต่ว่าไม่ใช่เอาความคิดเห็นของ พ่อแม่พี่น้อง อะไรอย่างเงี้ย มาเป็นตัวตัดสินเรื่องของครอบครัวของเรา อันนั้นก็ไม่ได้ เพราะว่าเราแต่งงานแล้ว แล้วแยกขาดกันมาแล้วเนี่ย มันจะต้อง ให้ความสำคัญกับคู่ชีวิตเนี่ยเป็นคนอันดับหนึ่งเลย เป็นคนแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นหลักสัจธรรมเลยนะ ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่พูดขึ้นเอง แต่มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นหลักการที่ถูกต้องนะคะ ถ้าเกิดว่าเราให้คนอื่นๆเนาะมาเป็นอะไรอ่ะ เขาเรียกมามีส่วนร่วมอ่ะในการตัดสินใจของคุณด้วยอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มันจะรู้สึกว่าเฮ้ยครอบครัวเนี้ยอ่อนแอ เนาะ เพราะว่า คู่ผัวเมียเนี่ยไม่สามารถที่จะสตรองกันมากพอที่จะสามารถตัดสินใจอะไรกันได้ และถ้าเกิดว่าเราเอาคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะแยะไปหมดเนี่ย มันจะทำให้ครอบครัวนั้นอ่อนแอด้วยนะคะต่อมาข้อ3นะคะ คุณต้องพูดแต่เรื่องจริงกันนะ <laughs> ถ้าเกิดเราโกหกกันแม้แต่ครั้งเดียวเนี่ยบางทีอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจในตัวคุณแล้วนะคะเขารู้สึกสูญเสียความเชื่อใจไปอย่างเงี้ยเวลาบางทีเราต่อไปเราทำอะไรเขาก็จะไม่เชื่อแล้วในใจเขาเดี๋ยวโกหกแน่เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะคิดไปเองกังวลไปเองสารพัดนะคะซึ่งครูมองว่ามีอะไรเปิดอกพูดคุยกันแบบจริงใจดีกว่าเพราะว่าความจริงอะยังไงคุณหนีไม่พ้นถูกไหมสู้พูดความจริงดีกว่าสมมุติว่าคุณโกหกเขาแล้วเขาเกิดไปรู้ความจริงกับคนอื่นอย่างเงี้ยแย่กันไปใหญ่เลยนะ <laughs> ใช่ไหมเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยทำไมคุณถึงแบบไม่จริงใจกับเขาเลยอะข้อ4นะคะแต่งงานกันแล้วเนี่ยคุณต้องมีกิจกรรมอะไรที่มันทำด้วยกันน่ะไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คือควรจะเป็นกิจกรรมที่ไม่ใช่ต่างคนต่างทำต่างคนต่างคิดต่างคนต่างไปอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นไม่ต้องอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ <laughs> เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันต้องหาอะไรที่เอ้ยสิ่งนี้มันเป็นกิจกรรมของครอบครัวเรานะเป็นของบ้านเรานะเป็นยูนิคสำหรับพวกเราอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะทำให้พวกคุณรักแล้วก็ผูกพันกันมากๆนะถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไรเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของบ้านเลยอะว่าเฮ้ยวันนี้มันคือวันพิเศษนะทำกิจกรรมร่วมกันอะไรบ้างไหมอะไรเงี้ยมันน่ารักนะข้อ5นะคะให้รักครอบครัวของแฟนเนี่ยเหมือนกับรักครอบครัวของเราเองนะคะอันนี้ก็เป็นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเลยเนาะ <laughs> หลายคนเคยได้ยินใช่ไหมคะคือเราจะต้องแบบไม่มีความเมตตากับครอบครัวของสามีหรือว่าภรรยาของเราเนี่ยเหมือนกับที่เรารักเมตตาครอบครัวของเราเหมือนกันเนาะไม่ได้ถือว่าข้างใดข้างหนึ่งสำคัญไปกว่าใครนะคะ ต่อมานะข้อ6นะคะอย่าทำร้ายกันด้วยคำพูดวาจาของเราเนี่ยนะคะหรือว่าท่าทาง อะไรอย่างเงี้ยเนาะทำท่าทำทางที่แบบไม่พอใจอ่ะฉันไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเป็นการกระทำอะไรบางอย่างที่มันทำร้ายจิตใจฝ่ายตรงข้ามเนาะ คือมันอยู่กันทุกวันไง <laughs> เห็นกันตลอดเวลาเพราะฉะนั้นทัศนคติคำพูดการกระทำท่าทางอะไรของคุณเนี่ยมันมีการออกมาอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมคะทีนี้พอสมมุติว่าเราเป็นอย่างนั้นบ่อยอ่ะทำอะไรที่ไม่ดีกับเขาออกไปบ่อยเขาจะรู้สึกแย่มากนะเพราะเขาคือคนที่ใกล้ชิดเราที่สุดใช่ไหมการที่เรามีใครสักคนหนึ่งอ่ะมาอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเราต้องถนอมน้ำใจกันมากๆนะคะดูแลทั้งกายแล้วก็ใจอ่ะ <laughs> คู่ชีวิตเนี่ยไม่ใช่ดูแลแค่กายอย่างเดียวนะต้องดูแลใจด้วยนะคะพยายามมองให้ออกว่าอีกคนหนึ่งอ่ะเขารู้สึกอะไรอยู่นะบางทีเหตุผลมันก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้ทุกครั้งนะคะบางทีคุณต้องเข้าใจความรู้สึกเขาก่อน เข้าไปอยู่เป็นเขาเรียกว่าสามารถไปนั่งอยู่ในความรู้สึกเขาให้ได้ก่อนแล้วค่อยแก้ปัญหา บางทีเราไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรจริงๆแล้วอะใช่ไหมอันนี้อย่าคิดไปเองนะคะจะต้องมานั่งพูดคุยกันนะถึงจะสามารถแก้ปัญหาได้นะคะข้อที่7นะคะเวลาเราคุยกันเนี่ยเราต้องพูดกันด้วยความสุภาพเนาะแล้วก็ทุกครั้งเนี่ย คำพูดของคุณมันต้องมีความหมายเนาะอย่าเป็นคนที่พูดอะไรเพ้อเจ้อไปมาไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรนะคะมันจะทำให้เวลาที่คุณอยู่ด้วยกันต่อให้อยู่กันมากเนาะแต่มันไม่มีคุณภาพถูกไหมถ้าเกิดว่าเรามีเวลาน้อยนิดแต่เวลานั้นกลับเป็นเวลาที่มีคุณภาพด้วยเรามีการพูดคุยอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองต่อผู้อื่น โอ้การที่อยู่กับคนแบบนี้มันมีความสุขนะมันรู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วจังเลยอะลองสังเกตดูสิเวลาเราไปออกเดทกับใครแล้วคนคนนั้นอะเป็นคนที่แบบพูดกับเราพูดดีๆอะพูดจาสุภาพมากเลยอะแล้วเป็นคนที่พูดอะไรแล้วมีความหมายอะมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าอุ๊ยคนคนนี้อยากอยู่ใกล้นานๆจังแต่ว่าเวลามันก็ผ่านไปเร็วๆถูกไหมอ่ะเหมือนกับคนในบ้านก็เหมือนกันเราต้องทำให้มีความรู้สึกแบบนั้นกันให้ได้ก็คือการพูดคุยกันทุกครั้งเนี่ยจะต้องเป็นการพูดคุยที่มันมีคุณภาพมากๆนะคะข้อ8นะคะอย่าไปทำลายความสุขของอีกคนนึงสมมุติว่าแฟนเราเป็นคนที่ชอบไปว่ายน้ำอย่างเงี้ยเราบอกว่าไปว่ายทำไมอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะอย่าว่ายอีกนะทีหลัง <laughs> มันได้ไหมอย่างนั้นคือเขาชอบอ่ะเขาอยากไปอ่ะ เราก็อาจจะต้องปล่อยตรงนั้นให้เป็นพื้นที่นะคะส่วนตัวของเขาด้วยใช่ไหมคะบางคนเนี่ยเราไม่ปล่อยแฟนเลยอ่ะเราไม่ให้แฟนไปทำอะไรที่เขาแบบชอบเลยมันก็จะกลายเป็นว่าการอยู่กับเรามันไม่ได้เติมเต็มจิตวิญญาณใช่ไหมคะซึ่งสิ่งนี้ครูเกตมองว่าควรจะให้พื้นที่ตรงนั้นกับเขาด้วยนะคะหรือว่าแฟนเราชอบไปตีกอล์ฟอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราบอกไม่ทำไมมันร้อนไม่ชอบเลยไม่ชอบไม่ออกไปเลยอ่ะ <laughs> เขาเป็นความสุขของเขาอ่ะคือจริงๆถ้าเกิดว่า ตรงนี้นะถ้าเราไม่เข้าใจกันนะเราจะตีกันบ่อยมากเลยนะคะ <laughs> เพราะว่ามันคือ passion ของเขาคือความสุขคืองานอดิเรกคือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้สดชื่นจังเลยได้ทำสิ่งนี้แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเราไปขวางเขาอีกเนี่ยโอ้กลายเป็นวันนั้นนี่แบบทำไมมันห่อเหี่ยวจังเลยฉันอยู่กับเธอนี่ฉันไม่มีความสุขอะไรเลย <laughs> โอเคนะข้อนี้ครูคิดว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนในชีวิตคู่ต้องมีนะคะก็คือการให้พื้นที่ส่วนตัวกันนั่นเองนะข้อ9นะคะการ เชื่อใจซึ่งกันและกันเนาะแต่งงานกันแล้วต้องเชื่อใจกันมากๆนะคะ ครูแนะนำอย่างนี้ก็คือว่า ครอบครัวนะที่ถูกสั่นคลอนได้ยากนะคะก็คือการที่เรา ไม่ควรจะเปิดหูให้กับคนอื่นเยอะเกินไปเนาะบางทีเราฟังมาเยอะแล้วเราก็มาตัดสินคนในบ้านอันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้แสดงว่าเราเป็นคนที่ไม่แยกแยะในเรื่องแบบนี้เรายังไม่เข้มแข็งกันมากพอนะคะ บางทีคนข้างนอกมาบอกอะไรเราเนี่ยเราต้องเชื่อคนของเราก่อนต้องฟังคนของเราก่อนนะต้องถามให้มันเคลียร์ก่อนแล้วถึงจะไปตัดสินกันไม่ใช่ว่าฟังคนข้างนอกมาแล้วก็มา ตัดสินคนในบ้านเลย อันนี้ไม่ได้ อันนี้แสดงว่าเรายังรักกันไม่มากพอนะคะ แล้วบ้านที่ให้บุคคลที่3เนาะมาเขาเรียกว่ามาจุดชนวนอยู่เรื่อยๆอะนะคะ มันจะเป็นบ้านที่หาความสุขได้ยากมากเนาะ ครูเกตอยากจะให้ทุกครอบครัวเนี่ยมีพื้นฐานความรักในบ้านเนี่ยคือที่ที่มันแข็งแรงที่สุดนะคะ และก่อนที่พวกเราจะมีสิ่งนั้นได้ ทุกคนในบ้านต้องเชื่อใจกันเนาะ โดยเฉพาะคู่สามีภรรยานะคะ ข้อ 10 นะคะ เราห้ามอิจฉากันเนาะ ไม่ว่าอีกคนนึงเขาจะ มีชีวิตที่ได้ดีอะทั้งหน้าที่การงานทั้งการเงินเขาประสบความสำเร็จ เราในฐานะสามีภรรยาเราต้องยินดีด้วยกับเขามากๆนะคะ อย่าทำให้เขารู้สึกอึดอัดหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนคนนี้เขาถึงไม่ยินดีกับเรา ไม่เป็นลมใต้ปีกให้เราไม่เป็นกำลังใจให้เราทำไมถึงเป็นแบบนั้นเนาะ คนที่รักกันเนี่ยเวลาเขาเห็นอีกคนนึงสำเร็จเนี่ยเขาจะรู้สึกสำเร็จไปด้วยนะคะ เธอสำเร็จใช่ไหมใช่มันคือความสำเร็จของฉันด้วยเฮ้ยเธอร่ำรวยใช่ไหมเอ้ยครอบครัวเราร่ำรวยแล้วครอบครัวเรา มีแต่ความสุขแล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ยครอบครัวเราสำเร็จแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องคิดไปเป็นภาพรวมนะคะไม่ใช่ว่ามองความสำเร็จของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องของฉันคนเดียวอันนั้นก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะแล้วก็ เมื่อไหร่ที่เราสามารถมองความสำเร็จของคนในบ้านเนี่ยเป็นความสำเร็จของเราด้วยเนี่ยครูคิดว่านั่นแหละคือความสุขที่สุดเลยเนาะสมมุติว่าลูกเราทำอะไรสำเร็จแล้วก็บอกเย้ดีมากเลยแม่ดีใจด้วยนะโอ้ยแม่รู้สึกสำเร็จไปด้วยเนี่ยค่ะเห็นปะเราไม่จำเป็นต้องอิจฉากันเลยนะคะมันสามารถที่จะปรับ mindset เรื่องนี้ให้มีความสุขได้ทุกๆคนเนาะการที่ใครคนหนึ่ง ในบ้านของเราเนี่ยเขาทำความดีความชอบอะไรขึ้นมาหรือเขาสำเร็จในเรื่องใดๆขึ้นมาครูคิดว่าทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้อง support กำลังใจเป็นแรงเชียร์ให้กันและกันมากๆนะแล้วบ้านหลังนั้นจะเป็นบ้านที่แข็งแรงที่สุดเลยนะคะไม่มีอะไรมาทำลายคุณได้เนาะโอเคนะคะ10ข้อนี้เป็น10ข้อที่ครูเกตคิดว่าเป็นประโยชน์กับคู่ชีวิตหลายๆครอบครัวเลยนะคะสามารถกดไลค์กดแชร์แบ่งปันประสบการณ์นี้ไปให้กับเพื่อนๆของทุกคนด้วยนะคะขอบคุณนะ